สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงพาทุกท่านนะคะ มาพบกับพื้นผนังหลังคาที่เป็นแบบกันร้อนนะคะ ก็คือเป็นแบบแซนด์วิชนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงพามาดูหน้างานนะคะ ตอนนี้ทางทีมช่างหน้างานนะคะกำลังยกของไปส่งที่หน้างานอยู่นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดมีอะไรบ้างหญิงพามาดูโอเคนะคะ ตอนนี้เขาก็ยกตัวหลังคานะคะ หลังคาตรงนี้มันเป็นท่อนต่อนะคะ เขาก็จะเป็นท่อนปลายเนี่ยมันจะยื่นออกมานะคะ ตรงนี้ยื่นออกมาอีก50นะคะ อันนี้เป็นตัว หลังคา ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวพื้น นะคะ ตัวพื้นเดี๋ยวพามาดู รายละเอียดของตัวพื้นก็คือด้านบนนะคะ จะเป็นตัวรอนตื้นแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านล่างของเขาก็คือจะเป็นตัวรอนเรียบ เดี๋ยวพาให้ดูรอนเรียบเป็นยังไง รอนเรียบจะเป็นแบบนี้ รอนเรียบๆแบบนี้เลย สามารถไป ปูกระเบื้องทับ หรือว่าปูสนน้ำมันก็ได้นะคะ ตอนแรกเนี่ย หรือ เราปูกระเบื้องทุกชนิดทับได้เลยนะคะ พื้นเนี่ยรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 600 กิโลต่อตารางเมตร ช่างหันหน้ามาหน่อย ไปส่งที่ไหนคะวันนี้
ไม่รู้ครับลืมไปแล้ว
ชลบุรี ชลบุรี
อ๋อชลบุรีครับ
อ๋อ โอเค อันนั้นคืออะไรนะข้างบนอะ
หลังคาครับผม
หนากี่เซน
10 เซนครับ
อ๋อ ยาวกี่เมตรเนี่ย
5 เมตร
5 เมตร อ๋อ แล้วมีท่อน มันมีแผ่นยื่นออกมาข้างล่าง
ใช่ครับยื่นมา50 เซนครับ
50 เซน อ๋อ เห็นไหม
นี่แท่นต่อนะครับ
เป็นท่อนต่อ อ่าฮะ โอเค เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ อันนี้คือ 1 คันรถนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งกำลังจอดรอขึ้นของอยู่เหมือนกันตรงนี้ โอเค รถขึ้นมาขึ้นรับของแต่เช้าเลย
ตั้งไหมครับ
ถ้าหากว่าท่านใดนะสนใจนะคะ อยากจะสอบถามสั่งซื้อนะคะ เรามีนะบริการให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ส่งทั่วประเทศด้วย มีทั้งตัวรายการผนังหลังคาแล้วก็พื้น ความยาวเนี่ยแจ้งได้เลยนะคะ เราสั่งตัดตามความยาวที่ลูกค้าต้องการได้เลย
รถอะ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 
อันนี้จะเป็นตัวหลังคายาว 5 เมตรนะคะ แล้วก็ปล่อยไปมาอีก 50 เซนนะ เพราะว่ามันเป็นตัวท่อนต่อ นี้ นี่ เบอร์นะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านอยากจะติดต่อสอบถามนะคะ นี่ดูเบอร์หลังช่างได้เลย อันนี้เขาเดี๋ยวเขาจะมุ่งหน้าไปส่งที่ชลบุรีแล้วนะคะ อันนี้จะมีรายการ2รายการที่เราจะไปส่งก็คือจะมีตัวพื้นหนา 10 เซน พื้นหนา 10 เซนนะ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ 600 กิโลต่อตารางเมตร เลย ระยะห่างแปรนะคะ ทุกๆ 1.50 เมตรคูณ 1.50 เมตรได้เลย ส่วนด้านบนจะเป็นตัวหลังคา หนา 10 เซนเหมือนกัน วางระยะห่างแปรของตัวหลังคาได้ 4 เมตร 4 เมตรเห็นไหมช่างบอกเองเลย เรามีอุปกรณ์ขายครบเลยนะคะ ทั้งตัวน็อต flashing นะคะกันนก ตัวซิลิโคนที่ต้องใช้เนี่ยคือถ้าลูกค้าสั่งปุ๊บสั่งกับเราปุ๊บไปถึงหน้างานไปติดตั้งอย่างเดียว ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อที่ไหนแล้ว นะ เห็นไหมอันนี้คือพื้นยาว ตัวยาวสุดเท่าไหร่เนี่ยพื้นที่เอาขึ้นรถเนี่ย
8 เมตรครับ
8 เมตรนะเห็นไหม สั่งตัดได้ยาวเท่าไหร่ตัดได้หมดแล้วก็ประกอบไปถึงหน้างานก็ไปวางยิงน็อตอย่างเดียวจบแล้ว
ง่ายครับ
<laughs> ติดตั้งง่าย สวย โอเค รอบๆจะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ